ตำรวจหยุด นอนลงไป นอนลงไปนอนลงไป เอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เดี๋ยวจับไว้ตัวต่อตัวตัวต่อตัวนั่งทับมันไว้ นั่งทับมันไว้ โอ้
ไหนบอกว่ามีใครตามเจอ เพจที่เองขายชื่อเพจอะไร
แต่ก็ คลังแสงเด็กช่าง
คลังแสงเด็กช่าง
ครับแต่ว่ามันมีตัวปลอมค่อนข้างเยอะครับผม
ชื่อในวงการเราชื่ออะไร
คลังแสงเด็กช่างครับ
คลังแสงเด็กช่าง แล้วเวลาส่งลูกค้านี่ส่งที่ไหน
ส่งที่ แฟลตผมใช่ครับ
อันนี้ตัวจริงตัวปลอม
ตัวจริงครับผม
ตัวจริงนะ
ใช่ครับ
คิดว่ากี่กระบอกทั้งหมดที่ทำมา
ประเมิน มันนับไม่ถ้วนครับแต่มันมากกว่า200-300แน่นอนครับ
200-300
ใช่ครับผม
ตำรวจหยุด นอนลงไป นอนลงไปนอนลงไป เอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง